ก็ในวันนี้เราจะมาสุ่มแพ็ค Show Time นะครับ แพ็ค Goal Machine นะครับ เครื่องจักรสังหารประตูนะครับ ซึ่งผมอยากได้ฮาแลนด์นะครับ มาดูว่าสุ่มกันจะได้ไหม เก้าร้อยแรกไปเลยครับ ได้ไหม เรียบร้อยครับผม สูตรลากติดตลอดกาลนะครับ ถ้าใครอยากลองไปลองกันได้นะครับ แล้วมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะว่ามันติดไม่ติด แต่สำหรับผม ผมใช้มาอย่างน้อยสักสิบเนี่ยติดไปแล้วเจ็ดนะครับ ซึ่งไม่เป็นไรครับ เราได้ Rodrygo มา ถึงผมอยากจะได้ฮาแลนด์ก็เถอะนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูการอัพแนวทางการอัพและเม็ด boost กันนะครับ ไปดูกันเลย ก็ในตอนนี้เราก็เข้ามาเป็นหน้าทีมไปที่เรียบร้อยนะครับ เราจะมาดูแนวทางการอัพ Rodrygo กันนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเราทำ level training กันก่อนเลยครับ ไปทำให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมาดูการอัพ Rodrygo ครับ ไปต่อนะครับ Rodrygo นะครับ ที่เราเพิ่งเปิดได้กันมาสดๆร้อนๆเหมือนกันนะครับ เป็น Rodrygo Show Time ที่เพิ่งเข้ามาพร้อมกับฮาแลนด์ที่เราเพิ่งรีวิวไปในคลิปที่แล้วนะครับ ก็เราจะมาดูค่าพลังและแนะนำการอัพกันนะครับ ไปสำหรับ Rodrygo ผมแนะนำเป็นตามนี้นะครับ สี่ นะครับ Finishing สี่ Pass สี่ นะครับ Dribbling สิบ Speed ต้น สิบ นะครับ เด็ก สิบ อ่ะ ก็อันนี้น่าจะประมาณ แปด นะครับ อ่ะ จะอยู่ที่ สี่ สี่ สิบ สิบแปด นะครับ ไปดูกันนะ ภาพรวมนะครับ ยังไม่รวมเม็ดบูที่สองจะตันอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม นะครับ ซึ่งสำหรับผมผมคิดว่าอาจจะดันพลังของเขานะไปได้ถึง หนึ่งร้อยสี่ แต่ในตอนนี้เท่าที่ผมพยายามลองอัพดูนะครับ ยังไม่สามารถหาวิธีที่จะขึ้น หนึ่งร้อยสี่ ได้ แต่ถ้ามันมีวิธียังไงผมจะมาทำคลิป short ให้ทุกคนได้ดูกันภายหลังนะครับ ซึ่งเม็ด boost สำหรับ Rodrygo นะครับ ผมที่ผมแนะนำนะ ก็จะเป็นทางด้านของจะ ball carrying ก็ได้นะครับ อ่ะจะ ball carrying ก็ได้เนี่ยได้เหมือนกันนะครับ overall เป็น เก้าสิบเก้า นะครับ อืม เป็น ball carrying นะครับ อ่า ก็จะบวกบวกพวกค่าพลังหลักๆที่เหมาะกับเขาเหมือนกันนะครับ หรือจะเป็นทางด้านของ agility ก็ได้นะครับ อันนี้นะ พวก speed อะไรพวกนี้นะ อ่า speed balance stamina หรือจะเป็นทางด้านของ Striker Instinct ก็ได้นะครับ เหมือนกันนะ นี่ก็จะ boost ได้เหมือนกัน อ่า หรืออีกอันนึง อันสุดท้ายก็จะเป็นทางด้านของ Fantasista นะครับ ก็ได้หมดเลยนะครับ สี่อันนี้ได้เหมือนกันหมดเลย แต่ในตอนนี้เราเขาเรียกว่าอะไร ไม่มีที่เลือกเม็ด boost แล้วนะครับ ผมก็จะทำการสุ่มแทนนะครับ เราจะมาลุ้นพร้อมกันว่าผมจะได้เม็ด boost อันไหนในสี่รอบนี้นะครับ ไป รอบแรกลุ้นกันเลย มา มาลุ้นครับ ปึ้ง ที่ได้นะครับ Physicality นะครับ ซึ่งไม่ได้ใช้นะ เอาใหม่ครับ เรามีสี่รอบ ไป อีกรอบ ไป ฮึบ ชัตดาวน์นะครับ กองหลังสองอันแล้ว อันสองอันสุดท้ายครับ ไปต่อไป ฮึบ อ่า ได้เป็นทางด้านของ ball carrying นะครับ ซึ่งที่ผมบอกไปนะ มันได้เหมือนกันนะ เพราะวูฟพวกค่า dribbling tight possession speed balance นะครับ ซึ่งสำหรับผมโอเคเหมือนกันนะครับ แต่ค่าพลังเขาผมยังไม่สามารถดันที่จะขึ้น หนึ่งร้อยสี่ ได้นะครับ ตอนนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม ซึ่งถ้าผมอัพได้ยังไงเดี๋ยวจะมาบอกภายหลังนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง NongTlee กันด้วยนะครับ ถ้ามีตัวละครใหม่เข้ามาหรือมีคลิปใหม่เข้ามาผมสัญญาว่าจะอัปเดตทุกคนได้ดูได้เร็วที่สุดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ